บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลนังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปัตเท สาวาโสจาปุเพจกตปุญญาตาตาสัมมาปานิธิจาเอตมังคลมุตตมังพหุสัญจจสิปัญจวินัยจสุสิกขิโตภาสุภาสิจาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมะตาปิตุอุปทานังอุปทาลัสสะสังคโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจายาตกนันจะสังคโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังเอรติเวรติปาปามัชฌปานาจสัญญโมอปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจาสันตุถิจกตัญญุตากาเลนะธรรมสวานังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสวจะสัตตาสัมมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพามจริยันจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานะสัจเจกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกัตธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตะเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปะราชิตาสัพพะทัสโสถิงขัดฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติบทที่สองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทาวาหูลังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขายังวิราคังอมตังมารีตังยัตถานาคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกิติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยาพุทธเสตุปะละวันนายีสุจิสมาธิมานันกาลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสัมโมนาวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยสุขาตัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมหาภาลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสะทันเทนะ นิกามิโนโคตมัสสะสนาหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหารัตถมุทานิพุติงพุนาพุชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายาติเกภวัสมิงติขยกีนะหิอีชาวอาวิรุณหิชันทานิพันตติทีรายะถาดัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทที่สามบทสวดธรรมสหัสวรรคอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหภาวมุนาชิตังอปาชิต ตังกายิลาตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สี่บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตะมิทางเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอสนุสะเวนะมาปะลัมมะปะลายะมา อิติกิริกิลายะมาปะทะกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการปริวิตะเกนะมาทิฏฐิทิฏฐินินานักขันติยามาภัพพรูปะตายะมาสามโนโนคาลุยะถาตุมเมเหอัตตานาวชาเนยยาถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาวสาวัชสาวัชชาอิเมธัมมาวินยูคะละหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาอาหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหปชาเหยยาถายะถาตุมเหอัตตานาวชาเนยยาถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมเมเหอุป สัมสัมปัชชะวิหาเลยยาถาติ บทที่ห้าบทสวดอุปเนยยสูตร อุปเนยติชีวิตาปปะมายุชลูปนิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมะละเนเปขมาโนปุญญานิกิกะยิลาธาสุขาวะหาวะหานิอุปเนยติชีวิตามปะมายุชลูปนิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมะละเนเปขมาโน อะไร อุปเนยติชีวิตามปะมายุชลูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมาละเนเปขมาโนโลกามิสังปะชาชาเหสติไปโขโยทากาเยสัญญาโมมะวาจายะอุทะเจตสาตังตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวิ มาโนชีวมาโนปกาโลติปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวะหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทุติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาบทที่หกบทสวดอปะ อปันนกะชาดกอปันนกถานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกัง พาหุงเวสรนังยันติปัพพตานิวนานิจะอารามาลุขเจตยานิมนุสสพยัตพยตัชชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆจะสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัพมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสามุปปะทาง ปาทางทุกขัสสะอาจาติกามังอริยันจะอัตถังคีกังทุกขู ปัสสะมะคามินัง เอตังโขสรนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานะวาคะเมยนะปิติกังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันตโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานะมุขทะลูหะเยก็บุคคลใดไม่เห็น ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจมัตตปัง ปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังกรันเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเววัฏเทกรัตโตติสันโตอติเคคเตมุนีติพระผู้นีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพีฏปัจจเวกขณปาฐะชะเราธัมโมมหิชะรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาวโวเวนาภาวโวเราจะละเว้นไปต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกาลิสายะ กาลยานังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามีเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอมเหหิอภิหังปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตา ภูยโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตสัพเพปินานิโนเอตาวตาจามหิสัมปตาปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะ สัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัตตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุหัจจตุเทวคาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกังจยังพลังอรหันตานาจเตเชนะรักขังพทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาท่านธรรมยังปฏิทานคาถาโยภานามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคาเลตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงปะโลนเตถะวิหารมันทะเลเทราจะมานาวกาจะพิคโวสารามิกาจะทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยะนิกังธรรมวลังปะจิตตะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโลตุสังขยังทาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพะปฏิทานาคาถา ปุญญัสสิทานิกะกะตัสสะ ญาณัญญานิกตะนิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปะมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทัฏฐาเมจาปายะทิฏฐาวา อัญเยมะนัตตะเวริโน สัตตาตินทันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวกาลาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสพเพสัตตาสทาโหนตุอเวริโนสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะโพนตุเตสาสาสีนาตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เหตุเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงของข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริยานสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิจัยปัสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยพระจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ